คันนี้สายพานขาดครับ
ช่างจาจาออโต้ งานใหญ่งานเล็กงานหนัก
ได้มาได้
อันดับแรกนะครับต้องถอดชุดฝาครอบสายพานออกก่อนนะครับ จะดึงฝาครอบสายพานออกมาได้ครับ จะเห็นสายพานที่ขาดครับดึงออกไว้หมดครับถ้ามันติดแน่นต้องถอดชุดชามหลังออกก่อนครับคันนี้สายพานติดแน่นมากเลยขันน็อตชุดสายพานให้หลวมครับก็จะสามารถดึงสายพานออกมาได้ง่ายได้
แล่น
แกะมาแล้วก็
เล่นดีนะ
ถือโอกาสทดสอบชามหลังครับโดยการกดชามหลังนะครับว่าสามารถเด้งได้ไหมครับต้องเด้งได้ไม่ฝืดครับและไม่ติดขัดขันน็อตยึดชามหลังครับตัวนี้ใช้เบอร์สิบเจ็ดทั้งชามหน้าและชามหลังครับเหมือนกัน
อ๋อไม่ปื้อ จะได้ใช้ได้อยู่ เรื่องนั้น เล่นดีนะ อ๋อไม่ปื้อ อ่ะ แหวน ตั้งไว้ดีเดี๋ยว โอเค
ดึงออกมาแล้วก็จะเห็นซีลนะครับตรวจสอบไปด้วยในตัว ถอดชามหลังออกมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งโดยการกดดูครับว่าชามสไลด์ดีหรือเปล่า
ใกล้มา บอกใกล้นึกว่าแหวนตอนนี้ใช่ไหม
ถอดชามหน้าออกมา service ครับ นี้ชามใบพัดชามหน้าและเม็ดยังใช้งานได้ดีครับสภาพดีอยู่
ไว้เลยนะได้
มันได้เลย
ได้ล่างเดียว
กลุ่มจิกเลย
ล่างนี่
สภาพดีก็แค่ถอดมาล้างทำความสะอาดครับเตรียมประกอบเข้าไป
ล้างให้เกลี้ยงครับ
ทุกชิ้นล้างให้สะอาดครับ หลังจากตรวจสอบครับเราเจอคลัตช์หมดสภาพนะครับคลัตช์ที่ใช้อยู่บางมากครับเราเลยเปลี่ยนคลัตช์ไปด้วยครับมันเสียหรือสึกหรอมากจะออกตัวไม่ค่อยดีครับต้องใช้รอบสูงครับถึงจะออกตัวได้ครับคราวนี้ก็ประกอบครับนำเม็ดมาเรียงครับ
ตัวคลัตช์แน่นเทียบนะ
เม็ดยังใช้งานได้ดีครับเราแค่ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปครับ ใส่ชามเม็ดครับ ใส่ชามหลังครับพร้อมสายพานครับ บีบสายพานลงไปในร่องให้ลึกนะครับ
ที่
ใส่ชามใบพัดครับ
มาถึงตอน
ใส่แหวนใส่เฟืองสตาร์ทนะครับแล้วก็ใส่น็อตนะครับเตรียม
แม่ซื้อของมากกว่าเพราะว่าพอ
ครับ
อ่ะก็
ประกอบกลับให้เหมือนเดิมนะใส่กะลาคลัตช์ครับ ดูขันน็อตครับบล็อกเบอร์สิบเจ็ดครับทั้งหน้าและหลัง
เว
ครับตัวนี้ครับน็อตตัวเมียเบอร์สิบเจ็ดเหมือนกันครับเหมือนกับด้านหน้า
ได้เบอร์เบอร์สิบเจ็ด น่ารักเลยใช่ไหม ครับ
มีบล็อกใช้บล็อกครับสะดวกรวดเร็วดีไม่มีก็ใช้ประแจได้ครับ
สิบเจ็ดทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ
ครับทดสอบครับลองหมุนดูครับ
โอเค คล่องตัวดีครับเบอร์เบอร์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ยู ก็ใส่น็อตแล้วครับน็อตต่างๆนะครับนี่พวกนี้ น็อตยึดแคลงแล้วครับ นี่นี่
เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาครับ
นะครับ
หลังจากใส่น็อตทุกตัวแล้วก็ตรวจสอบครับเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านได้ครับ
มีน็อต ยึดแคลงตรงนี้ด้วย แล้วก็น็อตยึดพลาสติกนี่ครับอยู่ตรงนี้
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่างขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับถูกใจกดไลค์ซับตะไคร้แชร์ได้ครับผม แชร์ได้แชร์ได้ครับผม